ดวงดาวในปี 2568 นะคะมีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นแนวโน้มทางดวงดาวนะคะการตีความว่าสิ่งใดที่รอชาวมังกรอยู่ในปี 2568 สรุปสั้นๆ 6 ข้อมีสิ่งใดบ้างไปอัปเดตกันได้ ท่านใดลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มกราคมถึง 14 กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามหากคุณสนใจเรื่องการพยากรณ์นะคะสำหรับในข้อที่1นะคะดวงชะตาชาวมังกรยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำมาหากินนะคะที่ต้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆเช่นการทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับคนในแวดวงนะคะทำงานประสานงานเป็นกลุ่มเป็นทีมถือว่ายังโดดเด่นอยู่ในช่วง 4 เดือนแรกของปีนะคะบางท่านงานการจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับครัวเรือนนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับพี่น้องนะหรือคลุกคลีเยอะนะเนื่องจากดาวยังคงไม่ย้ายนะคะชีวิตก็ยังเกี่ยวพันสัมพันธ์หาเงินนะเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวเป็นช่วงที่เรื่องการหาเงินของชาวมังกรนะก็จะผูกพันอยู่กับเรื่องการใช้บ้านใช้สถานที่นะคะบางท่านก็ใช้รถทำมาหากินถือว่ายังคงหาได้หาคล่องนะเนื่องจากดาวการเงินของชาวมังกรนะคะไปอยู่ในเรือนของเพื่อนสังคมดังนั้นก็เกาะหมู่พวกไว้นะหรือว่าเข้าสังคมในเชิงความสนใจร่วมกันต่างๆส่งผลดีกับอาชีพการงานผลประโยชน์การหาเงินของชาวมังกรนะคะสำหรับในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปแล้วนะคะก็จะเปลี่ยนรูปแบบนะเป็นแนวโน้มของชาวมังกรนะคะที่จะมีการ เปลี่ยนแปลงเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้นนะบางครั้งหมายถึงการเข้าสู่แวดวงใหม่ๆนะคะมีไอเดียความคิดในการที่จะแยกตัวมาทำอะไรเดี่ยวๆนะไม่ว่าจะเป็นการแยกตัวมาทำกิจการส่วนตัวนะคะก่อเกิดงานบางอย่างที่ซุ่มทำคนเดียวนะหรือว่าชีวิตก็เริ่มเบื่อหน่ายในเชิงสังคมได้นะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะดังนั้นชีวิตของชาวมังกรครึ่งปีแรกนะก็ยังเกาะหมู่พวกนะในขณะที่ครึ่งปีหลังอาจจะมีความคิดในเชิงเบื่อหน่ายนะคะหรือว่า ออกมาหยิบจับทำอะไรด้วยตนเองมากขึ้นนะหรือการเปลี่ยนแปลงเชิงเพื่อนร่วมงานนะคะเชิงสังคมการถูกเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะก็จะโดดเด่นในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ สำหรับข้อที่2นะคะเรื่องเงินทองของชาวมังกรนะก็เป็นปีที่ราหูจะเริ่มมีกำลังที่เสถียรนะคะเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ครึ่งปีหลังเป็นต้นไปถือว่าเรื่องเงินทองนะคะจะเข้าสู่จุดที่มีโอกาสนะในเชิงได้เงินแบบเสถียรนะไม่ว่าจะเป็นรายได้ประจำนะคะมีช่องทางหาเงินที่หยิบจับอยู่สม่ำเสมอนะเนื่องจากความเป็นเกษตรเป็นกำลังของดวงดาวที่บ่งบอกถึงความเป็นจังหวะนะคะไม่ว่าจะเป็นแหล่งรายได้นะที่เสถียรมากขึ้นนะคะเรื่องเงินทองจากหมายของดาวราหูนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างประเทศนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหยิบจับสิ่งที่มาไวไปไวนะคะเป็นเรื่องของกระแสโลกกระแสสังคมนะอาจจะพลิกผันในเชิงฐานะการเงินได้นะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับส่วนต่างส่วนแบ่งผลกำไรนะอาจจะเป็นช่วงปีที่หากินจากเรื่องเงินทองที่เก็บเล็กผสมน้อยมีแหล่งหาเงินได้คล่องตัวขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามราหูจะอยู่ในภพเรื่องการเงินนะเป็นราหูค้นทรัพย์ด้วยนะคะทำให้ในช่วงตั้งแต่พฤษภาคมไปนับไป1ปีครึ่งนะคะเป็นไปได้ว่าจะมีโครงการที่ใช้เงินมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ครอบครัวนะคะการก่อร่างสร้างบางอย่างที่มันต้องใช้เงินต่อเนื่องนะหรือว่าการลงทุนต่อเนื่องระยะยาวหน่อยนะเนื่องจากราหูที่ค้นทรัพย์ก็จะทำให้ชาวมังกรเนี่ยหาเงินได้นะแล้วก็มีจุดจับจ่ายใช้สอยนะคะ เป็นสภาวะการเงินเข้าแรงออกแรงได้นะตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมไปอันหมายถึงเรื่องของการมีเงินหมุนเวียนมากขึ้นได้นะคะการก่อหนี้ยืมสินมาต่อยอดกิจการต่อยอดความฝันหรือความหวังของชาวมังกรได้ดังนั้นนะคะก็เป็นปีที่เรื่องเงินทองของชาวมังกรก็จะมีการ พลิกผันนะก็คือมีรายได้เข้าสม่ำเสมอในขณะเดียวกันอาจจะมีโปรเจกต์ในเชิงการใช้เงินในช่วงครึ่งปีหลังไปนะคะสำหรับข้อที่3นะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสนะครึ่งปีแรกส่งผลดีครึ่งปีหลังเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรนะหรือแม้แต่เรื่องการเรียนการศึกษานะหากอยากจะเรียนต่อทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องหน่วยงานองค์กรนะคะถือว่าช่วงครึ่งปีแรกยังไปได้ดีนะก็มีแนวโน้มว่าหาเงินหาทองนะคะมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนการเรียนการศึกษาเป็นไปได้อย่างดีนะหากคุณกำลังจะสอบจะแข่งขันนะคะหรือจะจบการศึกษาต่างๆในขณะเดียวกันหากเป็นช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วนะคะดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพเรือนที่เหนื่อยขึ้นดังนั้นเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ต้อง พยายามภาคเพียรนะคะการทำงานหน่วยงานองค์กรอาจจะเป็นช่วงที่มีกฎเกณฑ์กฎระเบียบใหม่ๆออกมาส่งผลให้ต้องปรับตัวเยอะนะคะเป็นช่วงที่เรามาระวังเรื่องผลประโยชน์เรื่องข้อตกลงนะเนื่องจากดาวพฤหัสก็เป็นตัวแทนเรื่อง กฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบนะดังนั้นไปมีเรื่องมีปัญหากับใครในช่วง1ปีหลังจากพฤษภาคมไปนะคะก็จะเสียเปรียบได้ง่ายหากเราใช้ข้อมูลทางดวงดาวให้เป็นประโยชน์นะก็คือต้องระแวดระวังเป็นพิเศษนะคะในช่วงพฤษภาคมไปเป็นเวลา1ปีนะพยายามอย่าไป มีเรื่องมีราวทำอะไรก็รอบคอบไว้ก่อนนะคะ สำหรับข้อ4นะคะโฟกัสไปที่เรื่องลาภผลนะคะเรื่องโชคดีโชคเฮงนะคะยังคงมีได้เนื่องจากดาวมฤตยูไปอยู่ในภพเรือนนี้นะคะแหล่งที่มาทางโชคทางความเฮงต่างๆของชาวมังกรมักเกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนได้นะเช่นสนใจเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะสนใจเรื่องการลงทุนระยะสั้นนะโดยดาวมฤตยูจะส่งผลให้ชาวมังกรนะคะมีโชคดีแบบไม่มีเหตุผลได้เหมือนกันนะดังนั้นเป็นหลายปีนะคะที่ดาวมฤตยูจะอยู่ในภพเรือนนี้นะก็คือมีโชคไม่มีสาเหตุนะคะโชคบางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องทางไกลต่างประเทศนะหรือแม้แต่เรื่องเทคโนโลยีนะคะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเรื่องลูกหลานภาระเลี้ยงดูส่งเสียได้นะเช่นเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะมีภารกิจส่งเสียเลี้ยงดูก็ได้นะหรือแม้แต่มีเรื่องราวในเชิงบวกกับเรื่องคนที่เรามีภาระเลี้ยงดูได้เหมือนกันมีลาภผลจากเรื่องของความไม่มั่นคงนะเช่นการขึ้นลงนะคะเรื่องของการมีส่วนต่างนะหรือแม้การทำกำไรรวดเร็วในบางจังหวะนะคะก็มีเข้ามาได้ในช่วงปี68นะลาภผลของชาวมังกรนะคะบางทีเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันและก็ต้องระมัดระวังแบ่งเงินไว้หลายๆกองนะเนื่องจากความผันผวนก็เกิดขึ้นได้ในการเสียหายแบบปุบปับฉับพลันเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับในข้อ5นะคะเป็นเชิงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชาวมังกรนะในเชิงสังคมนะคะเช่นบางท่านก็คือ เปลี่ยนงานก็ได้นะหรือว่าเข้าไปหยิบจับทำสิ่งใหม่ๆนะคะดังนั้นเป็นปีที่ไม่ต้องกลัวในเชิงการเปลี่ยนแปลงการเข้าไปเรียนรู้สิ่งใหม่เนื่องจากมีแนวโน้มสูงนะคะเนื่องจากดาวประจำตัวเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัส และดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในภพเรือนอรินะมันเป็นความหมายเชิงปรับตัวนะคะการยืดหยุ่นนะพบเจอคนใหม่ๆนะคะหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็เป็นได้นะส่วนหนึ่งก็จะเกิดประสบการณ์หรือช่องทางหาเงินนะเนื่องจากราหูก็ถือว่าส่งผลดีในปี 68 นะคะเป็นไปได้ทั้งเรื่องการคบหาความสัมพันธ์ใหม่ๆในเชิงสังคมเชิงการงานและเรื่องของการมีความรักก็ได้เหมือนกันเนื่องจากดาวมฤตยูยังคงอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะชีวิตก็มาจะพบเจอคนต่างวัยนะคะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันก็ได้นะหรือแม้แต่การมีโชคจากเรื่องสังคมประเภทเยาวชนรุ่นเด็กรุ่นน้องนะคะซึ่งก็ยังคงเกี่ยวพันกับชีวิตของชาวมังกรอยู่นะคะในข้อสุดท้ายนะคะก็เป็นปีที่ชาวมังกรอาจจะต้องดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นเนื่องจากจะมีดาวใหญ่ไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะซึ่งก็เป็นความหมายเชิงสุขภาพเชิงหยูกยานะเป็นปีที่อาจจะต้องหันกลับมาใส่ใจในเรื่องการพักผ่อนนะคะอะไรที่ตึงเครียดเกินไปนะก็อาจจะต้องหาจุดผ่อนคลายมีเรื่องของการอดหลับอดนอนนะคะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่า เรื่องของการทำงานสวนทางสวนเวลาชาวบ้านหรือบางท่านจะไปได้เงินหาเงินจากเรื่องงานประเภท กะดึกกลางคืนนะคะ งานที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนต่างชาติต่างภาษาส่งผลให้เวลาหลับเวลานอนมันสวนทางกับคนอื่นนะก็เป็นได้ดังนั้นก็เป็นปีที่โอกาสก็มีนะคะความแปลกใหม่ในชีวิตก็มีในขณะเดียวกันอย่าลืมดูแลสุขภาพให้มากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับชาวมังกรนะคะก็เป็นปีที่ยังคงมีความหวังนะกับเรื่องความเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันโดยเฉพาะเรื่องฐานะเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภโชคดีนะคะเนื่องจากดาวมฤตยูที่ยังคงเล็งกับภพเรือนลาภะก็ส่งผลบางทีลาภผลไม่มีสาเหตุนะคะเรื่องบุญเก่าเรื่องวาสนานะส่งผลกับชีวิตได้ดังนั้นชาวมังกรที่เบื่อหน่ายท้อแท้นะคะประสบกับเรื่องราวไม่สมหวังในปี 67 นะคะรวบรวมกำลังลุกขึ้นสู้ใหม่ในปี 68 นะเนื่องจากองค์ประกอบของดวงดาวก็ยังมีช่องทางให้ชาวมังกรประสบความสำเร็จได้ในหลายทางนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมังกรพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ